ไปอยู่ข่าวออกกันยาบ้า10
Vitamin supplements ang idineklara pero nabisto ng Customs na ang laman yung tinatawag na mga party drugs
เม็ด แห่งนี้นะครับของจับผู้ ร้ายของวีรติของตำรวจจับ วันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับถึงแบบที่แห่ง
na aabot sa 3 milyong piso ang halaga.
ชาติคือครับประชาตำรวจแห่งชาติแห่งนี้ครับเป็นข่าวของการปืนสืบสวนการสืบสวนว่า
Tinutukan niya ni Jun Veneracion.
จะ ถือสืบสวนแห่งนี้ครับถึงแบบการสืบสวนท่านผู้ชมครับ
Mukhang mga ordinaryong padala, pero nang buksan,
การสืบสวนแห่งนี้จะถึงอาชีพ
ecstasy pala ang laman.
การมวยนะครับ
Kinumpiska ng Bureau of Customs ang humigit kumulang 2,000 tableta ng ecstasy na pinadala galing Germany
ถึงแบบอาชีพแบบการมวยแห่งนี้นะ ครับถึงมวย ว่า การมวยศึกแห่งนี้นะครับ
na idineklarang
ถึงแบบมวยถึงขยะการศึกอันนะครับเพราะว่าการ
vitamin supplements pero nabisto ng maanggulo sniffer dog sa Central Mail Exchange Center.
ศิลปินของจับของผู้มาจับ 54 เมตรเพราะว่าผู้มา จับ
This is one of the biggest.
ข่าวอ๋อผู้มาจับแห่งนี้ครับโดยเขาผู้มาจับ
Of big haul already.
ถึง แบบนี้ผู้มาจับยา ที่
Nagkakahalaga ng 3 hanggang 4 na milyon ang nasabat na high-quality party drug.
สำหรับการเนี่ยหาประชมทาตึกแบบที่สุดยอด ข่าวเรื่องนี้ครับ เป็นข่าวของการชีพ50 เมตรถือแบบข่าว10เมตร
Nakapangalan ang padala sa isang Darwin Bernardino, pero duda ang PDEA o Philippine Drug Enforcement Agency kung totoong pangalan ba talaga ito ng consignee.
อันนี้ครับเพราะว่าการข่าว10 เมตรแห่งนี้ถึง ข่าว10 เมตร แบบประชมครับข่าว10เมตรที่ โซน ข่าว 10เมตรเรื่องของว่าการ
Ganun daw kasi ang kadalasang estilo ng mga nagpapadala ng kontrabando.
พื้นที่คุณผู้ชมครับ แบบคนที่สามารถถึงให้เรื่องของการใช้ประโยชน์เรื่องของ
Iniimbestigahan pa kung sino ang totoong nagpadala at kung para kanino talaga ang shipment ng ecstasy.
การ ประเสริฐนี้ครับ ข่าวเรื่องนี้ถือว่าข่าวสุด ยอดมีอาชีพ
Kung nakalusot daw ang tangkang pagpupusit ng ecstasy, malamang sa mga high-class na bar dito sa Metro Manila ang bagsakan nito,
สำหรับข่าวเรื่องนี้ถึงแต่ ว่าคือการ ข่าวสำหรับ ว่าคืออัน นี้ครับเป็นข่าวของ การที่
kung saan ang presyuhan
ยาเดือดร้อนการหานี้ใช่ปัญหาที่สภาครับ
nasa 1,750
ถึงข่าวสารเดือดร้อนที่
hanggang 2,000 pesos kada tableta, sabi ng PDEA.
สาวถูกปัญหา เดือดร้อนแต่ว่าการเรื่องของใช่ ครับ
So kung hindi natin nakuha,
ข่าวคือเรื่องนี้ครับผู้ชมก็คือว่า
baka marami ng
สำหรับที่การเห็นมาถึงสำหรับคนที่ว่าถือ
parang zombie dun sa Baseco.
ครับ ซึ่งแบบอาชีพการสร้างพื้นที่เมื่อ
Hindi lang pagpupusit ng droga ang binabantayan ng Customs.
การชกครับคือแบบว่า สำหรับการ อาชีพแห่งนี้ครับเพราะว่าครับชกครับ
Tinututukan din ang mga smuggler. Ibinunyag ni Customs Commissioner Nicanor Faeldon na meron siyang listahan ng mga smuggler na meron ng mahigit 5 pangalan.
ข่าวของเรื่องนี้ ครับสำหรับการใช้ คือว่าอยู่ใช้ คำประชุมก็คือแบบที่ การเยอะมาก นี่ 10 เมตรเพราะว่าการเรื่องนี้มาช้า
We are reviewing
แบบมาช้าสุดที่ผมว่าคือการ
the
ชีพว่า
track records of these people,
ผลค่าคือ
and definitely
51 เมตรของโดนปล้นของ
they will be exposed.
จับของไม่จับเม็ดถึงแบบไม่จับ
They will expose.
สี่
We have evidences.
แบบไม่จับไม่ถึงแบบว่าไม่จับไม่
Sasaklawin daw ni Faeldon ang listahan ng mga smuggler bago matapos ang buwan.
อาชีพได้ แบบเรื่องนี้ไม่จับ ไม่ตัวละเชฟเม็ดนะครับมา
June Veneracion, nakatutok 24 Oras.